สวัสดีครับนะ วันนี้เรามีนัดหมายกันที่แถวๆนครนายกนะครับ ก็จะไปนั่งหลิว กันวันนี้พอดีมีนัดกับนานาไว้แถวนั้นดูมี แมวนำโชคไปด้วยครับตัวนึง
ลูกนะก๊อกกินอะไร ไหนไหนกินอะไรไหนให้ดูหน่อยสิไหนโชว์หน่อยดูอะไรกินปลาต้องโก กินใหญ่กินไม่เป็นอีกอ่ะ
จะเอาแต่นกเลยนกเข้าไปแล้ว
เงี้ยว
เห็นไหมนกไม่มีแล้วนกไปแล้วนกไปหมดแล้ว โอ้ยยังมีเว้ย
นกอยู่ข้างบน
นกยังมีนก
ซื้อมาครึ่งสวัสดีครับ
เฮ้ยสวัสดีครับ
ซื้อมาครึ่งถุงอ่ะพออยู่
วันนี้
อ๋อ
เดี๋ยวนัทก็จะได้คุยกับม่อนนี่
อ้าวสวัสดีเอ๊ะ
กำล
ว้ายั
งหงุดหงิดอยู่ไม่ได้
จำ
นกกำลังทำความรู้จัก
จำเพื่อนเก่าได้ไหม
กำลังทักทายกันเดี๋ยวก็ได้ตีกันเนี่ย
ให้ดมก่อนเอา
สวัสดีครับนะ พอดีวันนี้เรามากับทีมงานหลิวริมคลอง ก็ วันนี้ มีแมวน้ำโชคด้วยครับ นานๆจะพาออกหมายสักทีนึงเนื่องจาก มันจะหาหมายที่ว่ามันมีร่มไม้นี่หาลำบากครับผมก็เลยไม่ค่อยได้เอาน้องเขาออกมานะครับ เดี๋ยวไปทักทาย นาเขาหน่อยครับ นี่ครับกับน้าปายเจ้าของเหยื่อ
ครับผมสวัสดีครับ
เราไม่เหงานะสวัสดีครับน้าปาย
ครับผม
ครับผม ก็ ทางเขาก็ได้จัดแจงสร้างบ้านเรียบร้อยแล้วครับ
ครับกว่าจะเสร็จนี่ยังไม่เสร็จเลยเนี่ยเป็นชั่วโมงเลยเนี่ย
สายหลิวเข้าใจดีนะครับผมอย่างน้อยก็
มี1 ชั่วโมง
มี 1 ชั่วโมงครับในการสร้างบ้าน เดี๋ยวไปทักทาย สมาชิกอีกท่านหนึ่งนะครับผม ช่อง นัดฟิชชิ่ง สวัสดีครับผม
สวัสดีครับน้าจ๊อบสวัสดีครับผม
สวัสดีครับนัท อันนี้ช่องนัดฟิชชิ่งนะครับผม
ครับผม
ก็วันนี้พามาประเดิมครั้งแรกนะครับกับหมายนี้
ครั้งแรกกับหมายคลอง
ของ 23ครับ
23 ก็มากับทีมงานหลิวริมคลองครับผมนี่ ริมคลองช่างทุน
ครับมากับเจ้าของเหยื่อนะครับ
เจ้าของเหยื่อนั่งหัวโดอยู่ตรงโน้นครับ
เจ้าของแบรนด์ครับ <laughs> เจ้าของเหยื่อครับนั่งอยู่
เจ้าของเหยื่อนั่งหัวโดอยู่ตรงโน้น
<laughs> รอบที่แล้วหลับคาคลองชุดงูเห่าไปทีนะครับรอบที่แล้ว ก็เดี๋ยววันนี้เรากับข้าวกลางวันเราก็จะมาหาปลาในคลองนี้กินกันนะเพราะวันนี้
เดี๋ยวมาช่วยกันหาปลาดีกว่าเนาะ
ครับผม
เท่าที่ดูผมว่าประเมินแล้วหมายสวยนะคลองนี้ถือว่าหมายสวยน้ำนิ่งระดับน้ำโอเคเลยประมาณเมตรกว่าๆไม่ถึง2 เมตรถือว่าระดับอยู่ใน ผมชอบประมาณนี้แหละกำลังดี ส่วนปลาในที่นี้ผมเคยเห็นเพื่อนมาโพสแล้วก็เห็นน้ำนะปลามาตกก่อนคิดว่า
ก็ ตะเพีย
เห็นบอกว่าไซส์ดีเนาะ
นกับนิน
ตะเพียนนินด้วยมีนินด้วยเหรอ
มีนินก็มีนินไซโลเลยแหละมี
โอ้น่าลุ้นเลย
นินไซโล
ครับก็คิดว่าน่าจะไม่แห้วกัน
ไม่แห้วไม่แห้ว
เราเชื่อมั่นในเหยื่อเราไม่เหงานะ
เหยื่อเราไม่เหงานะ
เจ้าของเหยื่อนั่งหัวโดอยู่ตรงโน้นครับ
นั่นนะครับ
รู้สึกวันนี้ดีด้ามากเลยวันนี้ ลูกทีมมากันเกือบครบ
เดี๋ยว เราขออนุญาตไปหากับข้าวกลางวันก่อนนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ก็สายมากแล้วเพราะวันนี้เราออกสาย
ครับผม มาช่วยกันหาปลาครับผม
โอเคครับผมมันหวานครับ นี่ครับผม เหยื่อเราไม่เหงานะ วันนี้ ปลาไม่ต้องตกแล้ววิ่งตามแต่แมวอ่ะใช่ไหม ขึ้นมาพ่อไหม แมว บอกว่าเหยื่อเราไม่เหงานะ
รีบหาอาหารกลางวัน
นี่ครับผมตัวที่สองครับไซส์เริ่มขยับมาแล้วครับ
หาตีชะโดแล้ว ขอบคุณค่ะ อันนี้นะน้าเป้ให้ทุนมาน้าเป้เอาทุนมาเท่าไรแจก
ตัว ตัวนี้โอ้โห
เดี๋ยววันนี้เราก็เอาสบู่มาให้น้าเป้
ตัวนี้ได้กินตะกั่วใช้ได้เลยตัวเนี้ยตัวไหนวะ
อ๋อตัวใหญ่
ตัวโอ้โหซัด
เอาไว้ตกน้ำลึกไง
ตัวตะกั่วนี่สุดยอดเลย
เอาไว้ตกน้ำลึก แต่นี่คือผมขยับให้มันเล็กลงแล้ว
มันแกะดีเดี๋ยวมันจะขาด
อยากตกก็หมอนี่มาสกไกลเลยใช่ไหม
เหมือนก็มางมหอยเนี่ย
ดูสินักก๊อกทำอะไร ค่อยๆเดิน ไหนดู
หาปลาง่ายเนาะ
หากระชังชาวบ้านเขานี่แหละ
พันแข้งพันขา
ลืมแล้วเนี่ย
ก็เดี๋ยวตอนนี้ก็ได้เวลาเที่ยงกว่าแล้วนะครับ มาหากับข้าวกันก่อนวันนี้เราทำกินสดๆเลยครับผมปลาสดๆเนื้อหวานๆ อ้าวเจ้าของปลา
มาแล้ว เงี้ยว
โอ้ วันเลย
สตาร์ทรถให้เปิดแอร์ให้ก็ไม่เอา
ตลาดนัดวันอาทิตย์ คลอง23
พูด
นะครับ ปลาสดๆครับเราก็มาทาเกลือนะครับ มีเกลือชมพูอยู่ครับ ก็เลย เอามาจัดการซะเลย
อุปกรณ์พร้อมรบมากเลย น้ำมัน
นี่ครับ คลุกเกลือชมพูนิดๆให้พอเค็มนิดหน่อยครับปลาสดๆ เหลืองสวยขนาดนี้ครับแล้วก็ค่อยค่อยค่อยพลิกปลา ปลาจะได้ไม่ติดกระทะนะครับปลาสดๆเราก็ทอดได้
ตั้งค่าคือถ้าซ้ำปุ๊บมันจะขึ้นกะขึ้น
ผู้น่ะเพื่อนยานเข้าไปยืมเพื่อนเอาเข่ามาอีก3ลูก3กระสอบ ใช่รถ
นี่
ไม่แม่นหรอกเมียใส่มาซื้อเขาอาศัยตะเลือดมาตกป่า
ไม่รอคนยกขึ้นกระบะ รอคนยกเข้าขึ้นกระบะ
เจ้าหน้าผมลืมบอก
หน้าตาปลาหน้าหมายไหนเงยหน้าขึ้นสิเป็นยังไงเชฟ
เยี่ยม
<laughs> ยิ่งนู่นนาอาร์ตมาไกลๆเลยนู่นน่ะเอาข้าวสารมาเต็มกระบะมืดนู่นน่ะ3กระสอบโอ้ยเล่าแหมคุณน่ะ
เป็น
โอ้ย
เดี๋ยวทีมงานอด
แกบอกกันยาว
อย่ากินเยอะนะโมมีห้องน้ำ
มันลงไม่ได้อีก
ดูกว่าจะได้แต่ละช็อต
อืม
ตอนนี้ก็ได้เวลาเก็บของแล้วนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็ ลมก็จะแรงพอสมควรครับ อากาศก็จะร้อนมากเลย ก็ปลาก็จะกินห่างตัวนิดนึงนะครับ ก็ได้ประมาณนี้ครับผม ก็สำหรับผลงานวันนี้สำหรับเหยื่อเราไม่เหงานะครับ ของน้าปลายเขา ก็พอได้กินครับ ก็วันนี้ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับผม กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมช่อง Nakok Fishing ครับผมขอบคุณครับ วันนี้พาไปตกมานะครับ
นิดนึงนิดนึงแป๊บเดียวค่ะ
ไปลุยขี้ลุยฝุ่นลุยโคลนมาวันนี้ ต้องจับอาบน้ำนิดนึง ไม่ไหวเลย ตีนมีแต่ขี้โคลนไม่ร้องไม่ร้องลูก ตัวนี้ดื้อนี่เรา
อืม
อาบน้ำหน่อยวันนี้
เออแป๊บเดียวแป๊บเดียว
วันนี้ร้องวันนี้ร้องวันนี้ดื้อ
อืม